ไปครับผมตอนนี้เราอยู่กับน้องนอตแคโรไลนาอีกแล้วนะฮะ พรีเมียมใกล้จะหมดแล้ว เราต้องเล่นเพื่อพรีเมียม3วันนะครับ ปลดล็อกอีเวนต์กันอีกแล้วนะครับอีเวนต์เข้ามาใหม่ครับ เป็นวันคริสต์มาสนะ อ่ะอยู่แถวๆนี้นะครับ คอปเอไว้ โอ้เว้ย อ่ะ เปิดการให้เต็มที่เลย เจอแล้วหนึ่งครับอัลซุมะ โอ้เลี้ยวขวาเต็มกำลัง เลี้ยวไปไหนอ่ะ ยิงเหมือนกันนะครับไม่รู้โดนเปล่า จะวิ่งเข้าไปทำไมตรงนั้นน่ะ วิ่งเข้า เกาะเหรอ คืออะไร เฮ้ยโดนด้วย <laughs> ไม่น่าเชื่อครับ อ้าวเพื่อนโดนครับ หลบไปเพื่อนหลบไป อยู่ประมาณนี้ฮะ ยังไม่มีใครเห็นนะ เรือเรายังไม่ทัน เรือเพื่อนๆยังไม่มีใครไปสปอตให้ ก็เรือบรรทุกเครื่องบินมันอยู่ตรงนี้นี่ อ้าวโอเค อะไรเขาเนี้ยถอยหลัง เดินหน้าได้แล้ว แอบโอ้ไฟไหม้ แถวสองไม่โดนเลย มามีบีบีอยู่ลำหนึ่งครับ ไอพีแลงกาไอพีแลงกา ถอยลำอยู่แถวนี้แหละครับ ถอยหลังดีกว่า เผื่อนะเผื่อไว้โอ้ไม่โดนเขาเบรก โดนยำเละนี่ครับ อู้เรียบร้อยครับ สวยจัด มาดูเรายิงเองไม่ได้ได้ปะ แอด โดนดอกหนึ่งพัน 1,800นะ เข้ามา เบรกประมาณนี้ โอ้ว่ะสวยสวยสวยมุมนี้สวยมาก ล็อกไปประมาณนี้ไม่รู้ โดนวะนะ ซูมเข้าไป น่าจะโดนบ้างแหละ ว้าวอู้ ครับผม ดังป้องเลยเหรอ เจ็บไหม หัวแตกเลยเหรอ อาซูม่ามีอาซูม่าอยู่ตรงนี้ด้วย ได้อาจุมม่า เลี้ยวไหม เหมือนจะเลี้ยวออกนะ ยังไง ถอยหลังนะ สวยจัด ลุงนี้เล่นมุมนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย อ่ะส่องดูโดนไหม ไป HE ยิงนะครับระยะไกล โหโดนนิดหนึ่ง โดนทีละหน่อย ไปก็ไม่ติด เพื่อนปล่อยต่อไปนะเขาจ่ออยู่แถวนั้นอะสบายๆชิวๆ ปัดกันเข้าไปครับ1 ใน 4พอ ไม่ได้เล่นครับ20 โลอาซูมาก็น่าสนใจนะ เรือเขาเร็วอ่ะ เอใช้ได้ใช้ได้ สุดไหมเนี่ย โอเคเดินหน้าไป บี้เขา
Nice work.
เล็กน้ำเดียวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้า A อาหารป้อมปืนไปทางนี้ ยิงไม่โดนเลยเหรอเมื่อกี้เนี่ย สองมาเพื่อน ทำไมไม่เห็นนะอยู่ในควันเหรอ อ๋อเพื่อนเขาอยู่ในควัน ไม่โดนรอดไป โอ้เกือบตุย ไปครับ ตามไปบี้ โดด22 วิ ไม่โดนสักดอกหนึ่งเมื่อกี้นี้ เพื่อนจมเฉย3 2ไปเดี๋ยวเราไปเล่นอาจุม่าอะไรตรงนี้แหละ3,000 กว่าน้อยจัด ตัดเข้าไปครับโอ้ไม่หมดฝูง
The enemy team has taken the lead.
4 3 2
The ship is on fire! All stations requesting fire on the designated target.
เดี๋ยวหาเลยครับผม มายิงมา12 วิ 5 4 3 2มาปล่อยต่อมา
The ship is on fire!
เดี๋ยวเลี้ยวไปหาเอง ปล่อยต่อมา
Torpedoes, dead ahead.
ขอดอกหนึ่งขอดอกเดียว
Hull breach. We're taking on water quickly.
โอ้โห ลืมว่าใช้ไปแล้วด้วย กิฟแลนด์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย จบครับ คลิปแรงของลูกย้อยนะ โดนบ้างไหมโอ้ย 13,000 เจ็บจี๊ดๆครับเจ็บจี๊ดๆคลิปแลน <coughs> ยังหันมาเผาเราอีก ไอพันสันนะ5 วิ 1,300โดนไปได้ ดุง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  มาอัดหน้าให้แล้ว 7,000 ปืนลองก็โหดจัง เรียบร้อยตายกันอีกแล้ว ยึดใครไม่ได้เลยเนี่ย ยิงไป 59,000 ครับผมวันนี้ก็โอเคดูดีนะ อาทาโก อ่ะลุยต่อเลยแล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้จมให้ดูแล้ว ที่ 59,000 นะครับ